ครับในขั้นตอนของการเตรียมการวัดนะครับ เราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ นะอุปกรณ์ที่ต้องมีอย่างแรกเลยนะครับ คือเกจวัดกระบอกสูบนะครับ สิ่งนี้นะ ซึ่งในเกจวัดกระบอกสูบนี้จะมีทั้งตัว dial gauge และก็ตัวก้านนะครับ ตัวก้านแล้วก็มีตัวก้านเสริมนะครับ ด้ามเกจก้านเสริม แล้วก็ตัวแผ่นเสริม ชิ้นต่อมาที่เราต้องมีและขาดไม่ได้นะครับ คือเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับ เวอร์เนียคาลิเปอร์นี้จะใช้เพื่อวัดขนาด นะ วัดขนาดความลึกนะทั้งวัดขนาดและวัดวัดความลึกนะครับ โดย คร่าวๆนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ จะต้องใช้มาเป็นตัวเสริมให้กับตัวเกจวัดกระบอกสูบนั่นเอง ชิ้นต่อมาที่เราต้องมีก็คือนะครับ ไมโครมิเตอร์พร้อมด้วยครับปากกาจับตัวไมโครมิเตอร์ โดยที่ไมโครมิเตอร์ที่เราใช้นี้นะครับ จะเป็นตัวไมโครมิเตอร์แบบวัดนอกนะครับ นะ ด้านย่านของความด้านของความสามารถในการวัดนะครับ ก็จะอยู่ที่อะไรครับ ขนาดที่เราใช้อะไรครับเวอร์เนียคาลิเปอร์เราวัดมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาดู ว่า จะต้องใช้ตัวไมโครมิเตอร์วัดนอกที่มีขนาดความ ย่านของการวัดที่เท่าไหร่นะครับ เหลืออีกสองชิ้นนะครับเป็นอุปกรณ์นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเสื้อสูบของเครื่องยนต์ที่เราต้องการจะวัดนั่นเอง นะสุดท้ายก็ตามด้วยของผ้าเช็ดมือนะครับ ต่อมานะครับ การเตรียมก่อนการวัดนะครับ ให้เราใช้ผ้านะครับ ผ้าเช็ดอุปกรณ์นะครับ เช็ดมือของเราเนี่ยแหละครับ เช็ดทำความสะอาดกับภายในนะครับ ภายนอกก็ได้นะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามด้วย นะทำความสะอาดภายในให้มันเรียบร้อยนะครับทำให้มันเรียบร้อย เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่เวลาเราวัดค่าออกมานั้น ค่าที่ได้ของมันจะได้ไม่ นะครับ มีความคลาดเคลื่อนนั่นเองนะครับนะ ครับ หลังจากนั้นเรามาดูในขั้นตอนของการวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของกระบอกสูบ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้ตัวเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับ วัดขนาดโดยคร่าวๆนะครับของเส้นผ่านศูนย์กลาง ไอ้ที่ว่าคร่าวๆนี่คือ ค่าที่เราจะอ่านนะครับ จะอยู่ที่ระดับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะ ใช้ประมาณเพียงแค่หนึ่งตำแหน่ง เพื่อเราจะได้รู้จุดหน้า ส่วนในขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะมาเลือกขนาดของก้านเสริมนั่นเอง ก้านเสริมที่เราจะเลือกนั้นนะครับ จะต้อง มีค่าอะไรครับ ความไม่ยาวกว่านะครับ ก็สั้นกว่าจากที่เวอร์เนียเราวัดได้นะ ไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร นะครับ จะอยู่ที่ค่าประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ครับหลังจากนั้นแล้วนะครับให้เราทำการนะครับใส่ตัวก้านเสริมนะครับเข้ากับตัวด้ามเกจให้เรียบร้อยนะครับโดยใช้ตัวปลอกรัดนะครับรัดให้แน่นนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ตัวก้านเสริมนะครับสอดเข้ากับแหวนเสริม นะเข้ากับตัวท้ายของตัวด้าม หลังจากนั้นเรารัดด้วยตัวปลอกรัดนะครับ รัดให้แน่นนะครับดังในรูปนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนที่สาม ต่อไปครับขั้นตอนที่สี่นะครับเราจะนำตัวนาฬิกาวัดนะครับติดตั้งเข้ากับตัวด้ามเกจ นะครับตอนที่เราติดตั้งนะครับ เราจะใส่ลึกเข้าไปจนเข็มนะครับเข็มเริ่มกระดิกนะครับ นะเคลื่อนที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นะครับ สิบถึงยี่สิบ ช่อง นะครับทำให้มันเคลื่อนที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ช่องนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการนะครับ รัดนะครับ นะขันตัวรัดให้ตัวนาฬิกาวัดเข้ากับด้ามให้แน่นนะ ต่อไปนะครับในขั้นตอนที่ห้านะครับเราจะทำการปรับตั้งค่าของตัว นาฬิกาวัดนะครับหมุนหน้าปัดไปอยู่ที่เลขศูนย์โดยใช้ตัวไมโครมิเตอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะตั้งไมโครมิเตอร์นะครับอยู่ที่ ระยะเดียวกันกับที่เราใช้ก้านเสริม นะครับ เราจะปรับตั้งค่าให้อยู่ที่ก้านเสริมนะครับก้านเสริมเราเลือกมีขนาดเท่าไหร่เราก็จะปรับตั้งค่าตัวไมโครมิเตอร์ขนาดเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นทำการล็อกตัวไมโครมิเตอร์ครับ หลังจากนั้นหยิบตัวนาฬิกาวัดนะครับหยิบตัว ball gauge นะครับ เราจะปรับตั้งนะครับ แนะนำวิธีการใส่นะครับนะให้เราตัวด้านที่เป็นเข็มวัดเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนตัวก้านเสริมเราจะใส่เข้าไปทีหลัง ลักษณะนี้ครับเอาเข็มวัดดันยันศูนย์เข้าไปก่อนครับ ลักษณะนี้ครับ หลังจากนั้นครับเรานะครับหลังจากจบขั้นตอนที่ห้าแล้ว ต่อไปเราจะเลื่อนมือขึ้นไปนะครับนาทีนี้ต้องระวังนะครับขั้นตอนที่หกครับเราจะทำการ ปรับตัวนะครับเข็มนะครับหน้าปัดของเข็ม ตรงเข็มที่เป็น หน้าปัดใหญ่นะครับปรับให้มัน หมุนมานะครับให้อยู่ในระยะที่ ให้อยู่ในเลขศูนย์พอดีนะครับอ่าอันนี้ต้องใช้ทักษะพอสมควรนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งศูนย์พอดีนะครับ เลข เป็นการตั้งค่าศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นระยะที่เราวัดได้นะครับ จากตัว bore gauge นะครับ บวกลบ ตัวนี้นะครับ จะใช้เป็นการบวกลบตัวเลขนะครับ ถ้ามันอยู่ที่เลขศูนย์พอดีระยะของตัวเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะเท่ากับตัวของ อะไรครับ เท่ากับตัวก้านเสริมพอดีนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ เราจะเอาตัวเวอร์เนียร์นะครับ มา ใช้ก้านวัดลึกนะครับ วัดระยะที่เราจะทำการวัดขนาดของ เส้นผ่านศูนย์กลางกระบอกสูบนะครับ นี่ตอนนี้เราเริ่มที่ระยะ สิบมิลลิเมตรนะครับ จากคู่มือนะครับ จากคู่มือ วัดระยะแล้วจะระยะมันจะไม่ตรงเป๊ะพอดีนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่แปดครับ แล้วก็เอานำตัวของ bore gauge นะครับ โดยวิธีเอาใส่นะครับ เราจะเอียงตัว bore gauge เข้าไปนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวที่เป็นก้านเสริมนะครับ เข้าไปสัมผัสก่อนนะ แล้วค่อยปรับให้มันตรงนะครับ ในลักษณะนี้ และในขั้นตอนที่เก้านะครับ ขั้นตอนที่เก้านี้คือส่วนที่สำคัญนะครับ เราจะสังเกตได้ยังไงว่าตัว bore gauge นั้นเราตั้งตรงทั้งหมด เก้าสิบ องศาแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นผมเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ เวลาที่เรา วัดนะครับ ว่าระยะที่มันตั้งฉากยังไง สังเกตง่ายๆครับ ระยะที่มันตั้งฉากนั้นนะครับ ตัวเข็มนาฬิกานะครับ จะเดินทางนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ในกรณีนี้มันจะเดินทางผ่านเลขศูนย์นะครับ ผ่านเลขศูนย์นะครับ เลยไป เราเอาระยะที่เข็มเดินทางไปสุดและวกกลับนะครับ ในที่นี้มันจะเลยไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ นับขีดสีดำจะเลยไปทั้งหมด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ เราเอาที่ ยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าค่าที่ไกลที่สุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ที่เราวัดได้ ระยะ เพราะฉะนั้นระยะที่มันตั้งฉากก็คือห่างไปประมาณ ยี่สิบสาม ก็คือ ศูนย์จุดสองสาม มิลลิเมตร ถ้าในกรณีนี้ที่ตัวของ bore gauge เราใส่ก้านเสริมเข้าไปคือ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำค่าที่อ่านได้ไปลบออกนะครับ ค่าที่อ่านได้ก็คือจะเลยมาทั้งหมด ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ลบจาก เจ็ดสิบห้า ก็จะได้ค่าออกมาเป็นทั้งหมด เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด มิลลิเมตร นั่นคือขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางกระบอกสูบที่เราวัดได้นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำค่าที่วัดได้นะครับ จดลงในตาราง บันทึกผลลงไปนะครับ เป็นเสร็จขั้นตอนที่เก้า และในขั้นตอนที่สิบนะครับ ให้เราทำการนะครับ วัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของกระบอกสูบที่เหลือนะครับ ทำไปตามลำดับนะครับ เราจะเริ่มจากแกน x หรือแกน y หรือจะไล่จากระดับ สิบ มิลลิเมตรไป เรื่อยๆ สูบที่หนึ่ง สูบที่สอง สูบที่สาม ก็ได้นะครับ และในขั้นตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นขั้นตอนที่เราหลังจากที่เราทำการวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเก็บนะครับเช็ดชิ้นงานนะฮะวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะคือขั้นตอนที่ สิบเอ็ด นั่นเอง และขั้นตอนที่ สิบสอง นะครับ คือขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการเก็บกวาดพื้นที่ที่เราทำงานให้เรียบร้อยนั่นเอง เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมดในการนะครับวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของกระบอกสูบนะครับ เป็นอันที่เรียบร้อย